แล้วเจดีย์ร้อยองค์ แล้วกำลังเรากำลังจะพากันไปไหว้พระนะคะ นี่ก็จะเป็น ดอกไม้ธูปเทียนเนาะพี่เนาะ
ตามวันเกิด
ตามวันเกิดเพิ่นเปิดวันพุธกลางคืนจะเป็นสีดำอันนี้พี่ชายเกิดวันพฤหัส ใช้สีส้มนะคะ เราเดินก่อนเราเดินเลาะดูก่อนไหมพี่เขาถ่ายรูปอยู่
ไหว้ก่อนแล้วก็เดิน
ปะ ไม่ก่อนเหรอ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อโตไหม
ใช่เอ้ยใช่ใช่หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดบ่
อืม
ปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลใช่ไหมโอ้ยสวยมากเลยเนี่ยเขาถ่ายรูปตรงนี้
หลวงปู่ทวด ก็หลวงปู่ทวด
พี่ขึ้นไปก่อนก็ได้พี่ ฉันถ่ายรูปก่อน อ๋อนี่เจดีย์ ร้อยองค์นะคะมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะก็จะเป็น พระเจดีย์ เราคงไม่นับนะคะว่ามีกี่ กี่กี่ อันเนาะเป็นร้อยอันพอดีนะคะ สวยมากค่ะในข้างบนนะคะ ที่เราเดินทักษิณา เราเดินเวียนไหมเพิ่นบอกว่าให้เดินเวียนดิเพิ่นบอกว่าเดินเวียนแล้วค่อยมาไม่ใช่หรอ เดินวนก็เวียนขวาเออเดินเวียนขวา โอ้เดินเวียนข้างขวาเนาะ เดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายรูปนะพี่เนาะ เอาขึ้นไปก่อนปะ ขึ้นไปก่อนเราจะพาไปไหว้พระข้างบนนะคะ ตามพี่ไป ไหว้พระ
จริงๆตรงนี้เคยเคยมีอดีตยก
อ๋ออดีตก็จะมีนายก นายกหญิงเนาะ
อืม
นายกยิ่งลักษณ์นะคะเคยมาทำบุญที่นี่นะคะ บริเวณข้างๆค่ะ สวยมาก เราขึ้นมาใกล้จะถึงยอดแล้วนะคะ
เดินวนก่อนไหม
ให้เดินวนก่อน
ดูบนข้างใน ดูบนข้างนอกนะ
เดิน เดินข้างนอกล่ะไปเดิน วน ภาวนา พุทโธธัมโมสังโฆ สามรอบ บริเวณข้างล่าง เดินสามรอบนะคะ มันมีขี้นกด้วยนะพี่เนาะ มันไม่มี ไม่มีคนมาทำความสะอาดเนาะ หายใจไม่ออกเลยใส่แมส รอบที่สองค่ะรอบที่สอง รอบสองแล้ว รอบสุดท้ายนะคะ เราถ่ายรูป รอบสุดท้าย อยากจะได้รูปข้างหน้าด้วยไง ที่จริงมาสองนะคะไม่มีใครถ่ายให้ <laughs> ก็เลยได้เดินคนเดียว รอบสุดท้ายแล้วนะพี่เนาะไป เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปทำบุญด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นอะไรพี่ตรงนี้นะพี่
สารีริกธาตุ
อ๋อ อันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นี่เป็นคำกล่าวที่เราต้องพูดนะเนี่ย
อืม
เราจะจบคลิปไปที่นี่ก่อนนะคะ